สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับแม่มะอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แม่มะสิมาเก็บตกเอาภาพ
ครกก็น้อยโพดเนาะค่ะ
ตำซั่วเส้นไวๆ ใส่หมูยอมาให้เพื่อนๆ ทุกคนได้รับชมกันเนาะจ้า ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า เว้าพื้นตำซั่วนี่ผู้ใดก็ตำเป็นเนาะจ้ะพี่น้อง แต่มันก็เป็นสูตรของไผของมันเนาะจ้ะเนาะ บ่มีสูตรตายโตเนาะจ้ะเนาะ ตามมักตามชอบจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้ก็ตำบักพริก กระเทียม แล้วก็ผงชูรสใส่นำกันล่ะเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็บ่ได้เอาบักพริกโยนลงไปให้เบิ่งดอกจ้า ตำบักพริกแล้วเฮาก็มาใส่มะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้ะ มักหลายใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อยจ้ะ พอดีแม่มะมีมะเขือเทศน้อยสามหน่วย แล้วก็เลยเอามะเขือเทศหน่วยใหญ่ใส่เพิ่มอีกเนาะจ้ะเนาะ มันสิได้แซ่บๆ ก็ตามด้วยหมากนาวจ้า หมากนาวก็มักหลายก็เปรี้ยวหลายจ้า ใส่น้อยก็เปรี้ยวน้อยจ้า ตามใจชอบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิมาใส่น้ำปลาร้าจ้า แม่มะ มื้อนี้แม่มะก็ใส่น้ำปลาร้าขวดเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ แต่ว่ารสนี้ก็แซ่บเนาะจ้ะ ก็ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้เนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ น้ำปลา ใส่แต่ปลาแดกก็พอจ้ะ อุ๊ย ขอโทษจ้า ใส่แต่น้ำปลาร้าเด้อจ้า บ่ต้องใส่น้ำปลา ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า คำใดที่เว้าออกไปแล้วบ่สุภาพเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้เฮาก็ชิมจ้ะ ชิมจ้ะพี่น้อง ชิมรสชาติว่าอร่อยบ่ ขาดเหลือหยัง ขาดน้ำปลาจักหน่อยจ้ะ เพิ่มน้ำปลาอีกจักหน่อย ขาดความนัวเนาะจ้ะเนาะ เติมผงนัวอีกจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เติมน้ำปลาร้าอีกจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ขาดความนัวของน้ำปลาร้าเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็โคเล่โคเล่อีกจักหน่อยจ้า บัดนี้เฮาก็สิมาใส่เส้นมะละกอนะ ใส่เส้นบักหุ่งลงไปจ้า แล้วก็โคเล่โคเล่โคเล่ให้เข้ากันเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้ก็เฮาก็ใส่เส้นไวๆ ลงไปจ้ะ ขออนุญาตใช้มือจับเด้อจ้ะ เส้นไวๆ หนึ่งห่อจ้ะพี่น้อง ใส่เส้นไวๆ ลงไปแล้วก็ใส่ใบผักชีฝรั่งค่ะ หรือภาคอีสานคือบ้านข้อยเอิ้นผักหอมเปรย์เด้อจ้ะ บางบ้านเพิ่นก็สิเอิ้นผักชีใบเลื่อยเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเพิ่มความหอม เพิ่มความหอมจ้ะพี่น้อง ดับกลิ่นคาวเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ใส่หมูยอลงไปเนาะจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย ครกก็น้อยเกินไปเนาะจ้ะเนาะ ครกแม่มะน้อยน้อย ก็สิคลุกเคล้าบ่ถนัดปานใดเนาะจ้ะเนาะ ก็คลุกๆ โคเล่โคเล่ไปจักหน่อย ค่อยๆ เฮ็ดเนาะจ้ะ แม่มะก็สิบ่ใช้วิธีตำเด้อจ้ะเด้อ ใส่เส้นไวๆ แล้วแม่มะก็สิคลุกเอาจ้ะ เพื่อบ่ให้เส้นของไวๆ กับหมูยอเละเนาะจ้ะเนาะ แล้วล่ะจ้า สำหรับตำซั่วไวๆ ใส่หมูยอของแม่มะเนาะจ้ะเนาะ หน้าตาน่าอร่อยบ่จ้ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม อย่าลืมกดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องตามสไตล์แม่มะเนาะจ้าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขหลายๆ มีแต่ความโชคดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า